หลวงปู่มั่นบรรลุธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์สะเทือนไปทั้งสามแดนโลกธาตุหลวงปู่ชอบท่านพักภาวนาอยู่กับองค์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่ถ้ำดอกคำบ้านสหกรณ์ตำบลน้ำแพร่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ มีเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญ ถึงเรื่องนี้ จะไม่ใช่เรื่องของท่านโดยตรง แต่หลวงปู่ชอบท่านเป็นผู้หนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์วันองค์หลวงปู่มั่นภูริสัตโต บรรลุธรรมธาตุสำเร็จมรรคผลเป็นองค์พระอรหันต์ในพระพุทธศาสนา คืนนั้นเวลาประมาณตีสามกว่าหลวงปู่ชอบท่านนั่งภาวนา อยู่ที่พักของท่านจิตท่านในเวลานั้นสว่างไสวงามมากแต่แล้วจู่ๆความสว่างไสวของจิตเกิดดับวูบลงไปอย่างกระทันหัน พร้อมกับมีเสียงกึกก้อง กัมปนาทสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วขุนเขา ท่านเปรียบเทียบว่าเสียงนี้ไม่ต่างอะไรกับระเบิดปรมาณูมาระเบิดอยู่ข้างๆตัวเรา จนท่านเกิดอาการสั่นไหวในจิต คล้ายกับผืนแผ่นพสุธาจะแตกสลายกลายเป็นจุน อาการเหล่านี้เกิดขึ้นภายในจิตใจของท่าน แต่สิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอกก็เป็นปกติทุกอย่าง ตั้งแต่ท่านภาวนา ก็ไม่เคยประสบเจอกับอาการแบบนี้ของจิต ท่านจึงพิจารณาดูภายในว่าเกิดอะไรขึ้นกับจิตของท่าน พิจารณาดูจิต ก็ไม่เห็นผิดปกติตรงไหน ท่านจึงพิจารณาภายนอกว่า มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นพอดึงจิตออกมาข้างนอกจิตท่านก็พุ่งตรงไปที่องค์ท่านหลวงปู่มั่นทันที ท่านเห็นเทวดาพากันห้อมล้อม องค์ท่านหลวงปู่มั่นจำนวนมาก เทวดาพากันมาจากทุกสวรรค์ชั้นภูมิ จนเต็มพื้นดินแผ่นฟ้านภาอากาศ ดังนั้นท่านว่าเทวดามหาองค์ท่านหลวงปู่มั่น มากถึงสิบโกฏหนึ่งโกฏเท่ากับสิบล้าน รัศมีบารมีเทวดาเปล่งประกายเจิดจ้าจนทำให้ทั่วบริเวณถ้ำดอกคำสว่างไสวด้วยรัศมีของเทพเจ้าเหล่าเทวดา แต่รัศมีของเทวดาทั้งหลายยังไม่เท่ากับรัศมีธรรมขององค์ท่านหลวงปู่มั่น รัศมีธรรมขององค์ท่านสว่างไสวกว่ารัศมีเทวดามากมายจนเกินประมาณ หลังจากชื่นชมรัศมีบารมีธรรมของท่านหลวงปู่มั่น แล้วท่านก็ถอดจิตออกมา ท่านรำพึงในใจว่าเหตุการณ์นี้ต้องสำคัญกับท่านอาจารย์ใหญ่อย่างแน่นอน ข้ามอีกวัน เวลาประมาณสี่โมงเย็น หลวงปู่ชอบท่านเข้าไปเตรียมน้ำสำหรับทรงองค์ท่านหลวงปู่มั่น ขณะที่ท่านผัดผ้าให้กับองค์ท่านหลวงปู่มั่นนั้น หลวงปู่มั่นท่านถามว่าท่านชอบ ตอนนี้การภาวนาของท่านเป็นอย่างไรบ้าง ท่านกราบเรียนองค์ท่านหลวงปู่มั่นว่า การภาวนาของข้าน้อยตอนนี้เป็นปกติดีขอรับ เพียงแต่เมื่อคืนวาน มีเหตุการณ์หนึ่งทำให้จิตของข้าน้อยดับวูบลงไป มีเสียงดังกัมปนาทเหมือนระเบิดขนาดใหญ่ มาแตกอยู่ข้างๆ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ข้าน้อยก็ไม่เคยเป็นมาก่อนในขณะกำลังภาวนา องค์ท่านหลวงปู่มั่นถามว่า เรื่องนี้ท่านพิจารณาเห็นเป็นเช่นไร ท่านตอบว่าข้าน้อย พิจารณาดูภายในจิตก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ พ่อถอดจิตออกมาดูภายนอก เห็นพ่อ แม่ ครูอาจารย์ มีรัศมีสว่างไสวสดใสงดงามมาก รัศมีของพ่อแม่ครูอาจารย์สว่างไสว กว่าทุกครั้งที่ข้าน้อยเคยเห็นมา มีเทวดาจากทุกชั้นภูมิพากันมาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มากที่สุดเท่าที่ข้าน้อยเคยพบเห็น แต่ข้าน้อยไม่ทราบว่าที่เทพเจ้าเหล่าเทวดา พากันมาหาพ่อแม่ครูอาจารย์จำนวนมาก ถึงขนาดนี้เพราะจากเหตุการณ์อะไร แต่ท่านหลวงปู่มั่นพูดขึ้นมาว่าที่ท่านชอบเห็นเทวดามาหาเราจำนวนมากนั้น เพราะเทพเทวดาเขาพากันมาร่วมอนุโมทนาที่เราบรรลุธรรมธาตุพ้นทุกข์แล้ว จากนี้ต่อไปการเกิดของเราจะไม่มีอีกแล้ว ทุกอย่างของเรามันขาดสะบั้นลงไปหมดแล้ว พระอรหันต์ท่านสิ้นกิเลสอย่างไร เราก็สิ้นกิเลสแล้วเช่นนั้น เสียงดังเหมือนเสียงระเบิดที่ท่านได้ยินนั้น เป็นเสียงอนุโมทนาของเทพเจ้าเหล่าเทวดา เสียงอนุโมทนาของเทวดา เป็นเสียงเทวฤทธิ์ไปกระทบกับจิตของท่าน ในขณะนั้นพอดี จึงเป็นเหตุทำให้จิตของท่านสะเทือน จนถอนออกจากสมาธิอย่างกระทันหัน สิ้นคำพูดที่องค์ท่านหลวงปู่มั่น หลวงปู่ชอบท่านบอก เราถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาทันที เราเองก็ไม่คาดคิดว่าจะได้ยินเรื่องราวแบบนี้ คำว่าธรรมธาตุตั้งแต่เราเกิดมาเพิ่งจะได้ยินคำนี้ในวันนั้นเอง จนเราเกิดปิติอย่างแรงกล้า น้ำตาไหลพรากออกมาอย่างไม่รู้ตัว ท่านว่าตอนนั้น เราก็ไม่รู้ว่าจะเอ่ยคำใดออกมา เพื่อให้สมกับฐานธรรมของพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น เรากราบลงแทบเท้าพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น โดยห้ามการกระทำของตนเองไว้ไม่อยู่ ก้มมองดูเท้าของพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น แล้วร้องไห้ออกมาเพราะตื้นตันใจที่องค์ท่าน บรรลุธรรมธาตุเป็นองค์พระอรหันต์อย่างสมภูมิ หลวงปู่ชอบเราร้องไห้แบบไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกของตนเองได้อย่างไรในตอนนั้น มันเป็นนามธรรม เกินที่จะอธิบายให้ทราบได้ ถึงตอนนั้นพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น จะดุด่าอย่างไรเราก็ยอม แต่ท่านก็ไม่ว่าอะไรให้เรา ท่านปล่อยให้เราแสดงความรู้สึกออกมา พอความรู้สึกผ่อนลงแล้ว พ่อแม่ครูอาจารย์จึงว่า ถึงขนาดนี้เลยหรือท่านชอบ ปิติกระแทกจิตแรงจนบ่อน้ำตาแตกเลยหรือ ท่านกราบเรียนองค์ท่านหลวงปู่มั่น ข้าน้อยตื้นตันใจที่รู้ว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ จบกิจในพระพุทธศาสนาพ้นทุกข์แล้ว เหลือแต่ข้าน้อยเท่านั้นที่ยังต้องปฏิบัติกิจในพระศาสนาอีกต่อไป ชาตินี้ข้าน้อยขอปรารถนารู้เห็นธรรมเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงปู่มั่นบอกกับท่านว่า ถ้าท่านอยากสำเร็จมรรคผล นิพพานในชาตินี้ ท่านอย่าละความเพียรที่เคยบำเพ็ญมา ท่านอย่าท้อถอยเป็นอันขาด ให้ปฏิบัติตามที่เราอบรมสั่งสอนมา ถ้าท่านทำแบบนี้แล้ว เรารับรองได้เลยว่า ชาตินี้ท่านจะได้มรรคผล นิพพานสมใจอย่างแน่นอน